สวัสดีจ้าพี่น้อง Hello 大家好 Hello everyone สวัสดีพี่น้อง มาเด้อจ้ามากินข้าว วันนี้กินข้าวเหนียวเด้อจ้าวันนี้มีกับกับข้าวหลายอย่างจ้า วันนี้มีกับข้าวหลายอย่างเด้อ มีทั้งต้มต้มแซบเนื้อเปื่อย มีทั้งแกงเห็ดแกงป่าเห็ดจ้า แล้วก็มีไก่อ่าน่องไก่อบนะคะ มีข้าวเหนียวจ้า วันนี้จะมากินข้าวเหนียวเด้อค่อยนึกอยากข้าวเหนียวนะวันนี้นะ จะมากินข้าวเหนียวจ้ะมาเด้อพี่น้องมา มาแซ่บๆนำกัน มาแซ่บๆนำกันแกงป่าเห็ดเคยกินบ่อยู่ในป่าในดงนะ <coughs> ก็จะทำแกงอย่างนี้กินละจ้ะแซ่บๆอร่อยจ้ะแกงป่าเห็ดเนี่ยเป็นแกงแบบธรรมชาติ แกงแบบไม่ใส่อะไรเลยเนี่ย จะเป็นแกงสูตรนี้แหละ แกงป่าเห็ดนะนะ สูตรแบบเคยอยู่ป่าอยู่ดงนะ สมัยก่อนค่อยค่อยบ้านค่อยอ่าย้ายไปอยู่ในป่าในดงอ่ะ ป่าดงดิบอ่ะ ไปทำไร่ เห็ดเนี่ยของของป่าเนี่ยอาหารป่าเนี่ยเยอะ ก็มีเห็ดมีอะไรก็เอามาแกงแกงแบบนี้แล้วจะแกงใส่ใบกะเพราเนี่ยเขาเรียกว่าแกงป่าเห็ดจ้าเนี่ยไม่ต้องใส่เนื้อไม่ต้องใส่อะไรเนี่ยอร่อยแล้ว อืม หอมใบกะเพราอร่อยมากไปลองทำกินแกงป่าเห็ดอร่อยสุดๆเลยจ้ะใครไม่เคยลองทำนะเอาไปลองทำแกงป่าเห็ดใส่ใบกะเพราไม่ต้องใส่ผักอีตูหรอกใส่ใบกะเพรานี่แหละอร่อยแล้ว อืมอร่อยมาก ใส่เห็ดรวมมิตรเห็ดสามอย่าง มีทั้งเห็ดน่องไก่มีทั้งเห็ดญี่ปุ่นมีทั้งเห็ดเอ่อเห็ดเห็ดฟางอร่อยแซ่บพี่น้องส่วนอันนี้ก็จะเป็นต้มแซ่บเนื้อนะจ๊ะต้มแซ่บเนื้ออืมอร่อย วันนี้กินกับข้าวหลายอย่างจ้ะ กับข้าวสามอย่างวันนี้นะ อืม สดโล่งคอดีจัง ไทยเกาะชอยอะหลิวเกาะชอยอะ ไทยเกาะชอยล่าหลิวเกาะชอยล่า 有啊湯菇啊辣辣辣湯菇啊，仲仲有嗰啲啊牛腩湯，仲有燒雞，อร่อยมาก แกงเห็ดก้อยอร่อยอร่อยพี่น้องเอ้ย แกงเห็ดแออซื้อเห็ดฟางมาดอกที่มันทุ่มๆอ่ะ ดอกที่มันทุ่มๆดอกใหญ่ๆหน่อยอ่ะ ไม่ใช่ดอกตุมๆเด้อ ดอกตุมๆก็จะไม่แกงอย่างนี้นะจ๊ะ มันเป็นดอกทุ่มๆ ไปซื้อเห็ดฟางมาที่ที่เป็นกระป๋องมาเอามาแกง ต้มแซ่บเนื้อ อืมแซ่บ น้ำเยอะเนื้อไม่ค่อยมีหรอก อืมแซ่บ วันนี้กินข้าวอร่อยอีกแล้ว กินอร่อย วันนี้กินข้าวแซ่บ วันนี้กินไวด้วยจ้ะ วันนี้สิบโมงกว่าก็กินแล้วจ้ะ โอ้ยแซ่บแกงเห็ดแซ่บแซ่บ เนี่ยเห็ดเห็ดฟางที่มันดอกตุมๆนะจ๊ะ ดอกที่มันตุมๆอ่ะดอกที่มันโตแล้วอ่ะ ดอกที่มันโตแล้วก็ก็มีขายเป็นกระป๋องอ่ะ ไม่ใช่ดอกตูมดอกที่มันบานแล้ว ซื้อมาแกง โอ้ยแซ่บ ไก่ก็แซ่บแซ่บไก่ก็ ไก่ก็อร่อยจ้า อบปีกไก่โอไม่ใช่อบปีกไก่อบน่องไก่จ้า วันนี้จะกินสองมื้อจ้าวันนี้วันนี้กินก็กินซะก่อน กินพอหายอยากก่อนเดี๋ยวสักบ่ายๆก็จะกินอีกรอบหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวบ่ายๆก็กินอีกจ้ะพี่น้อง กินก่อนหิว วันนี้ตื่นแต่เช้าจ้ะวันนี้ วันนี้ตื่นตีห้าจ้ะ อืมไก่ก็อร่อย ไก่นี่หมักเองนะไก่นะหมักเองนะ ใส่ครบเครื่องอร่อยมาก โอ้ยแซ่บอีหลี พยายามจะไม่กินเยอะนะ <laughs> มันอร่อยแล้วมันกินเยอะแล้วมันก็อ้วนจ้ะพี่น้อง อืม อร่อย หอมใบกะเพราแท้ อืม อร่อย ก็จะกินแกงหมดไอ้แกงเห็ดให้หมดเนี่ย จะกินแกงเห็ดให้หมด ตักมาแล้ว เหลืออยู่ในในหม้อ กะว่าเดี๋ยวจะเก็บไว้กิน ส่วนแกงเนื้อไอ้ต้มต้มแซ่บเนื้อมันมีแต่น้ำจ้ะ มีแต่น้ำ กินเนื้อไปหมดแล้ว เหลือแต่น้ำแกง โอ้ยแซ่บ เข้าไปเยอะแล้วนะ 好味啊，大家！食糯米飯。今日食寮國菜。我กินข้าวหมดตั้งเยอะแล้ว ไว้กินแค่นี้ก่อน เดี๋ยวตอนบ่ายค่อยกินอีกรอบนึง โอ้อร่อย แซ่บ อืม กินเห็ดหมดก็ไปแล้วจ้ะ กินพอหายอยากก่อน ก็กินข้าวเหนียวไปตั้งเยอะแล้ว เนี่ย กินไปตั้งเยอะแล้ว กินแค่นี้ก่อนจ้ะ จะกินหลายกินได้กินน้อยๆแต่กินหลายๆมื้อ กินน้อยๆแล้วกินหลายๆมื้อได้เก็บไว้กินสักตอนบ่ายตอนนี้ ตอนเรื่อยๆห้านาทีสิบเอ็ดโมงจ้ะค่อยหิวค่อยมากินก่อน เดี๋ยวค่อยจะกินอีกรอบหนึ่งจ้ะ ประมาณสักสามสามโมงเดี๋ยวค่อยจะกินอีกค่อยหิวค่อย อันนี้กินก่อนจ้ะเพราะว่าหิวมาก กินรองท้องไปก่อน วันนี้ตื่นได้ตีห้าหิวจ้า ไปแล้วจ้าแค่นี้ก่อนด้วยจ้าเราไว้เจอกันใหม่จ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า